คุณหนูคะ คุณหนูบอกว่าจะออกจากดัชชีไปพักที่เอเลออนสักพักใช่ไหมคะ ฉันว่าไปที่เจนาดน่าจะดีกว่านะคะ เจนาดเหรอ ใช่ค่ะ เจนาดน่ะมีท่าเรืออยู่ใกล้ๆ แล้วก็ยังใกล้กับดัชชีเวนนัสด้วย สามารถข้ามทะเลไปได้เลยล่ะค่ะ ตอนเป็นทหารรับจ้าง ฉันเคยไปที่เวนนัสมาแล้ว น่าอยู่ใช้ได้เลย งั้นคงต้องลองคิดเรื่องเวนนัสดูอย่างจริงจังด้วยซะแล้ว เชื่อใจพวกเราเถอะค่ะ พวกเราจะปกป้องชิโอล่าให้ปลอดภัยจนกว่าชิโอล่าจะรู้สึกพอใจเลยล่ะ จริงอยู่ที่ฉันยังคงระมัดระวังที่จะเชื่อใจใคร แต่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่รู้สึกสบายใจกับคำขอที่บอกให้ฉันเชื่อใจ ขอบคุณนะ นีน่า ขอบคุณจริงๆ ขออนุญาตครับคุณหนู ลอร์ดแลนเชลอตมาครับ อากาศอึมครึมจังเลยนะครับ คิดว่าอีกไม่นานฝนน่าจะเทลงมา นั่นสิคะ ข้างๆเลดี้ชิโอล่ามีคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยสินะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้เลดี้จะตัดสินใจแน่วแน่ขึ้นแล้ว ใช่ค่ะ ฉันจะไปจากดัชชี ดีแล้วล่ะครับ ผมขอบอกเรื่องทรัพย์สินที่เลดี้ชิโอล่าเคยถามก่อนแล้วกันนะครับ มีตู้เซฟในชื่อของเลดี้ชิโอล่าอยู่ในธนาคารไดมอนด์ เอกสารทรัพย์สินทั้งหมด เช่นที่ดิน หรือเหมืองแร่ ถูกเก็บรักษาไว้ที่นั่น นี่เป็นกุญแจสำหรับเปิดตู้เซฟนั้นครับ ต่อไปมันจะจำเป็นในตอนที่เลดี้จัดการทรัพย์สินด้วยตัวเอง ขอบคุณค่ะแลนเซลอต แต่ไม่ทราบว่าหลังจากที่ฉันไปจากน็อกเทอมแลนเซลอตเองก็จะไม่มาที่นี่อีกใช่หรือเปล่าคะ เลดี้ถามเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนะ ผมไปจากตระกูลน็อกเทอมนานแล้วล่ะครับ ฉันรู้ค่ะว่าแลนเซลอตวางมือจากตำแหน่งผู้ดูแลการคลังแล้ว แต่อันที่จริง ฉันกังวลอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ไม่นานมานี้ฉันได้รู้ว่ามีสายลับอยู่ในน็อกเทอม ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามคุกคามฉันตามคำสั่งของคายพี่ชายของฉัน แต่นอกจากคนที่คายส่งมาแล้ว อาจจะมีสายลับคนอื่นซ่อนตัวอยู่ในคฤหาสน์ดยุคเพื่อทำอันตรายคุณชายเอ็ดวินก็ได้ ตอนนี้การคุ้มกันของคฤหาสน์ดยุคน็อกเทอมหละหลวมมาก แม้แต่ในคฤหาสน์ก็ไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ฉันจะไปจากที่นี่แล้ว ฉันก็ยังคงกลัวว่าคุณชายเอ็ดวินจะเป็นอันตราย ดังนั้น ฉันเลยอยากให้ลอร์ดแลนเซลอตช่วยปกป้องคุณชายเอ็ดวินให้ทีค่ะ แลนเซลอตเป็นเพื่อนของเดเมียนผู้นำตระกูลรุ่นก่อน และเอ็ดวินก็เป็นร่องรอยเดียวที่เดเมียนหลงเหลือไว้ ถ้าเป็นแลนเซลอตแล้วก็เขาต้องปกป้องเอ็ดวินได้แน่นอน เรื่องเกี่ยวกับคุณชายเอ็ดวินเลดี้ชิเอล่าไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ครับ คะ หมายความว่ายังไง เลดี้ชิโอล่ารอคอยวันใหม่ๆอยู่ไม่ใช่เหรอครับ เลิกคิดเรื่องอื่น แล้วคิดแต่เรื่องนั้นก็พอ ไม่ต้องหันหลังมามองพวกคนที่ทำให้เลดี้ชิโอล่าต้องพันธลายอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน และมองไปเพียงข้างหน้าก็พอครับ ส่วนคุณชายเอ็ดวิน ผมจะมาหาเขาบ่อยๆ และดูแลเขาให้ดี ขอบคุณค่ะ ลอร์ดแลนเซลอต ท่านดยุค ลอร์ดแลนเซลอต ทำไมท่านมาอยู่ที่นี่ อ๋อ จะว่าไปแล้วถึงช่วงที่ต้องเขียนหนังสือสัญญาใหม่แล้วเหรอ ถ้าเป็นเพราะเรื่องนั้นผมก็ยินดีเลยล่ะ แต่ไม่เห็นดูเหมือนเขียนหนังสือสัญญาเลยนี่ ไม่ได้มาเพื่อเตรียมหนังสือสัญญาฉบับใหม่หรอกเหรอ วันนี้ผมไม่ได้มาเพราะเรื่องสัญญาครับ ผมมาเพราะมีธุระเป็นการส่วนตัวกับเลดี้ชิโอล่า งั้นเหรอ ทั้งสองคนจะไปมีเรื่องอะไรคุยกันถ้าไม่มีผม แล้วคุยกันจบหรือยังล่ะ จบแล้วครับ งั้นก็โทษทีนะ แต่ว่าหลีกทางให้หน่อยสิ ผมกำลังจะลุกอยู่พอดีเลยครับ เลดี้ชิโอล่า ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ มีอะไรคะ ได้ยินว่าเขาเลยลอยไปจากดัชชีเช้าวันนี้แล้ว รู้หรือเปล่าครับ รู้ค่ะ ทำไมคะ คิดว่าฉันไปพร้อมกับลีโอนาร์ดเลยกระวีกระวาดมาหางั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าไม่ใช่แล้วอะไรคะ หรือว่าสงสัยว่าทำไมฉันถึงยังไม่ไปอีก ช่างเถอะครับ มาคุยเรื่องที่เมื่อเย็นวานคุยไม่จบกันต่อดีกว่า ทำไมองครักษ์ที่ผมหาให้คุณถึงไม่ติดตามคุณ ท่านดยุคครับ ก็สั่งไว้แล้วนี่ว่าอย่ามารบกวน เข้ามา ท่านดยุคครับ คุณคาเมเลีย คุณคาเมเลีย หมดสติไปครับ วันต่อมา เมื่อวานนี้ในคฤหาสน์วุ่นวายไปหมดเลยล่ะค่ะ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เห็นว่าไข้ขึ้นตั้งแต่รุ่งสางจนตอนนี้ยังไม่ได้สติเลย ฟังจากที่พวกสาวใช้เล่าดยุคเองก็เฝ้าไข้ไม่ห่างทั้งคืนเลยละมั้งคะ รักกันดีจริงๆเลยนะ แอชช็อตคนนั้นอยู่เฝ้าไข้ทั้งคืนซะด้วย เมื่อวานฉันเองก็ทำตามอารมณ์ไปโดยไม่รู้ตัวเหมือนกัน ทำไมเลดี้คาเมเลียถึงหมดสติไปล่ะ คือว่าเพิ่งจะตามหมอมาก็เลยยัง ฉันคิดว่าฉันรู้ว่าแอชช็อตจะทำอะไร ชิโอล่า ต่อให้ฉันไม่ลุกขึ้น ยังไงเขาก็คงไปจากตรงนั้นอยู่ดี ถึงจะบอกว่าฉันทำตัวเสียมารยาท ฉันก็ไม่สนหรอก ฉันไม่อยากใส่ใจทุกๆการกระทำของผู้ชายคนนี้อีกต่อไปแล้ว วันนี้เราต้องเร่งมือแล้ว เพราะถ้าจะไปเจนาดก็มีหลายอย่างที่ต้องเตรียม รับทราบค่ะคุณหนู รีบไปก่อนที่ฝนจะตกหนักขึ้นก็ดีนะคะ นั่งรถม้าในตอนที่ถนนลื่นมันอันตราย รีบไปกันเถอะ นึกแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ คิดถูกจริงๆที่ออกมาดักรอ เลดี้ชิโอล่า วันนี้จะออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอครับ แต่ทำยังไงดีล่ะ เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายที่เลดี้ชิโอล่าจะออกไปข้างนอกได้โดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะว่าไม่มีคนขับรถม้าคนไหน จะยอมให้รถม้ากับเลดี้ชิโอล่าแล้วยังไงล่ะครับ เหรอ อยากทำอะไรก็ทำ ฉันไม่ต้องการรถม้าหรอก เพราะฉันจะเดินออกไปด้วยสองเท้าของฉันเอง